ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345 Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวไหนว่าจะไม่หลอกกันเบื้องหลังกัคโปสวมเขาแมนยูเป็นชู้หงแดงลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport เรียกได้ว่าเป็นข่าวการซื้อขายสุดช็อกประจำเมื่อวานที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ครับเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผู้สื่อข่าวคนดังที่มีความเชื่อถือได้สูงเลยครับเปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับได้บรรลุข้อตกลงนะครับในการเซ็นสัญญาคว้าตัวโคดี้ กัคโปครับกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ครับของ psv eindhoven มาร่วมทีมกันโดยเหลือเพียงแค่การเจรจานะครับในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวแล้วก็การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับซึ่งล่าสุดครับโรมาโน่ก็อัปเดตเพิ่มเติมนะครับออกมาเปิดเผยรายละเอียดครับสัญญาที่โคดี้ กัคโปตกลงเซ็นกับลิเวอร์พูลครับโดยจะมีค่าตัวนะครับบวกโบนัสเนี่ยราวๆ50 ล้านปอนด์ครับซึ่งลิเวอร์พูลนะครับเตรียมที่จะประกาศยืนยันคว้าตัวโคดี้ กัคโปครับมาจาก psv eindhoven นะครับในเร็ววันนี้ครับหลังจากที่ลุยส์ ดิอาซครับปีกชาวโคลอมเบียเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องพักยาวครับโดยโรมาโน่ครับเปิดเผยรายละเอียดนะครับในสัญญาของกัคโปกับลิเวอร์พูลนะครับว่ากัคโปจะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา 6 ปีครับหรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 ครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับใครๆก็รู้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการตัวโคดี้ กัคโปไปร่วมทีมครับโตเป็นข่าวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงหลังจบฟุตบอลโลกก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าเจรจาทาบทามโคดี้ กัคโปมาร่วมทีมนะครับแล้วก็เข้าใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกขณะนะครับแต่ไม่รู้ว่าเข้าใกล้ภาษาอะไรครับทำไปทำมากลายเป็นลิเวอร์พูลที่ปิดดีลได้สำเร็จครับเรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรนะครับมีการอาฆาตแค้นอย่างไรของโคดี้ กัคโปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เพราะอะไรครับทำให้เจ้าตัวเลือกย้ายไปซบทีมคู่อริของแมนยูอย่างลิเวอร์พูลนะครับมาไขข้อสงสัยกันไปพร้อมๆกันครับโคดี้ กัคโปวัย 23 ปีนะครับมีสถิติทั้งยิงทั้งแอสซิสต์นะครับรวมถึง 35 ประตูให้กับ psv eindhoven นะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ด้วยครับซึ่งจากผลงานอันร้อนแรงดังกล่าวนะครับทำให้เอริกเทนฮากครับต้องการตัวแนวรุกเพื่อนร่วมชาติรายนี้นะครับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับอย่างไรก็ตามครับข้อแม้หรือว่าเงื่อนไขเดียวนะครับที่ทำให้ปีศาจแดงพลาดการได้ลายเซ็นของโคดี้ กัคโปก็คือตำแหน่งการเล่นของดาวยิงรายนี้เนี่ยแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเอริกเทนฮากสะกิดไปยังบอร์ดบริหารของแมนยูนะครับว่าตลาดเดือนมกราคมนี้ครับสโมสรจำเป็นต้องหากองหน้าตัวเป้าไว้ก่อนครับโดยเอริกเทนฮากครับเปิดเผยนะครับว่าเรารู้ดีครับว่าเราเสียกองหน้าไปนะครับดังนั้นเราก็เลยคิดว่าต้องหากองหน้านะครับเข้ามาอยู่กับทีมนะครับแต่มันต้องเป็นคนที่เหมาะสมกับทีมด้วยครับนักเตะที่น่าจะใช่นะครับน่าจะนำคุณภาพเข้ามาสู่ทีมได้ครับไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนผู้เล่นภายในทีมเท่านั้นครับซึ่งจากการที่เป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนยูนะครับคือกองหน้าตัวเป้านะครับทำให้คุณสมบัติของโคดี้ กัคโปครับจึงไม่ตรงตามสเปคของแมนยูณ เวลานี้ครับตามที่เอริกเทนฮากต้องการนะครับเนื่องจากต่อให้บทบาทกับทีมชาติฮอลแลนด์ครับของโคดี้ กัคโปเนี่ยช่างเข้าตาเสียเหลือเกินนะครับยิงไป3ประตูในศึกเวิลด์คัพครับแต่สำหรับบทบาทในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับถ้าเกิดมายืนแนวรุกทางฝั่งซ้ายที่โคดี้ กัคโปถนัดเนี่ยก็อาจจะไปทับกับผู้เล่นคนอื่นๆโดยเฉพาะมาคัส แรชฟอร์ดครับดาวเตะลูกรักของเอริกเทนฮากครับนอกจากนี้ครับเหตุผลสำคัญอีกหนึ่งเหตุผลนะครับก็คือช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแมนยูใช้เงินไปถึง220ล้านปอนด์นะครับทำให้งบประมาณที่คงเหลืออยู่เนี่ยมีจำกัดนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่กล้ายื่นทาบทามโคดี้ กัคโปมาร่วมทีมครับและถ้าเกิดสมมุติว่าแมนยูนะครับใช้เงินในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับมาทาบทามโคดี้ กัคโปนะครับในช่วงเปิดตลาดซื้อขายรอบ2เดือนมกราคมนี้นะครับก็เท่ากับว่าเป็นการเอางบประมาณในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้มาใช้ล่วงหน้านั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับในสายตาของนักเตะอย่างโคดี้ กัคโปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการแสดงความจริงจังและก็จริงใจนั่นเองครับเพราะอย่าลืมไปว่าก่อนหน้านี้ครับแมนยูเคยสอบถามความเป็นไปได้นะครับในการทาบทามโคดี้ กัคโปผ่านทาง psv eindhoven ต้นสังกัดของกัคโปมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็ยังยึกยึกยักยักไม่ยื่นสักทีครับแถมณเวลานั้นครับไม่ยื่นไม่เท่าไหร่นะครับดันไปปิดดีลอันโตนี่ครับด้วยราคาสูงถึง100ล้านยูโรนะครับแบบหน้าตาเฉยเลยครับดังนั้นมันก็มีโอกาสครับที่กัคโปเองก็จะเล่นตัวได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอเย่นของเขาเองซึ่งเป็นเอเย่นเดียวกับเอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูนะครับเอเย่นคนนี้ก็ต้องรู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วแหละครับว่ามีลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันครับแถมพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลครับยังแสดงความจริงจังและก็จริงใจนะครับด้วยการเปิดการเจรจากับ psv eindhoven ต้นสังกัดของกัคโปครับนับตั้งแต่จบศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับแหล่งข่าววงในในถิ่นแอนฟิลด์ครับยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆแล้วก็ได้ส่งแมวมองนะครับไปติดตามดูฟอร์มโคดี้ กัคโปอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วด้วยครับโดยแม้ว่าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับในโรงละครแห่งความฝันนะครับจะมีคนบ้านเดียวกันอย่างเอริกเทนฮากไทเรลมาเลเซียรวมไปถึงดอนนี่ฟันเดอร์เบกอยู่นะครับแต่ก็อย่าลืมว่าที่แอนฟิลด์ก็มีลูกพี่ใหญ่อย่างเฟอร์กิลฟันไดรอเป็นพี่เลี้ยงอยู่เช่นเดียวกันครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้3ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ